ต่อ ดูเอานะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะอันนี้ นี่นะฮะผักตบ ชวาเป็นวัชพืช
เขียวขจี
เขียวขจี
อืม
เดี๋ยววันนี้เราไปแจ้งให้เจ้าที่มา มากำจัด ก็สุดท้ายที่น้ำท่วมกันสัปดาห์ที่แล้วนี่โอ้โหบางแก้วเราดังมากเลยผู้ว่าชัชชาติยังมาเลย
ใช่ครับ ใช่
เนี่ยสุดท้าย ทางที่จะเอาน้ำออกไปสู่ลำคลองใหญ่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไงเออเราไปแก้ปัญหากันตรงนู้นสูบสูบมาแต่สุดท้ายเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยน้ำมันเดินทางไม่สะดวกเลยเนี่ย
ถูกถูก ทางทางระบายน้ำเนี่ยคือมันระบายน้ำได้ไม่ไม่สะดวกนะครับและอย่างครับใต้สะพานนะครับใต้สะพานย้ำครับว่าใต้สะพานเวลาขุดลอกคลองนะครับ
ครับ
ใต้สะพานรถแมคโครนะครับเรือโป๊ะไม่ขุดนะครับ
ใต้สะพานไม่ขุด
จะเลยไปนะครับทุกสะพานไปสังเกตได้เลยครับใต้สะพานจะไม่ขุด
เออ
ผักตบชวาเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะนะการไหลของน้ำอ่ะมันน้อย
ย้ำ
ครับ
ทุกทุกคลองทุกที่นะทุกหมู่บ้านที่จะสูบน้ำอ่ะลงคลองเหมือนเป็นสาธารณะที่ระบายเป็นคลองใหญ่เลย
ครับ
ที่จะเป็นที่ซับน้ำอ่ะ
ครับ
ให้ให้น้ำมันไหลสะดวกนะทุกพื้นที่ที่มัน มันมันท่วมเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการระบายน้ำที่ไม่ไม่ค่อยดีนะมันเป็นเป็นเป็นรูที่ตันอาจจะระบายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันมีสวะอยู่มันก็ได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นขอความช่วยเหลือหน่อยนะครับให้มาช่วยกันฉีดผักตบชวาหน่อยนะเพื่อการ
ครับ ครับ
เดินทางน้ำเนี่ยมันจะได้สะดวกขึ้น
อันนี้มันออกคลองสำโรง
อ่าออกเชื่อมต่อคลองสำโรงเลยนะ
คลองสำโรงออกอ่าวไทยเลย
ครับแล้วก็คลองบลาดเปียงเนี่ยมันจะสุดไปถึงจังหมู่สิบสามสิบสิบสามนะทั้งทั้งยาว
ข้ามบางนาตราดด้วยอ่าข้ามบางนาตราดด้วย
ใช่ครับผมเป็นคลองใหญ่เลย นะยังไงก็ขอ
แล้วปกติเวลาฝนตกอะน้ำท่วมบ้านพี่ไหม
ท่วมครับก็มันมันจะเอ่อขึ้นไปนะเพราะเกิดจากการระบายน้ำที่ค่อนข้างจะช้านะถ้าเราช่วยกำจัดวัชพืชเนี่ยทุกอย่างมันจะ
อืม
เอ่อมันอาจจะท่วมมันอาจจะเร็วขึ้นนะ
อ่ามันก็ไปมันก็ไป
ครับมันจะไปไวขึ้นนะก็ขอเอ่อหน่วยงานราชการก็ช่วยกันดูแลหน่อยนะผักตบชวา
ครับนี่เสียงสะท้อนจากชาวบ้านนะครับตัวเป็นๆเลยนะครับแกอยู่ตรงนี้มาปัญหาเยอะแยะมากมายจริงๆเป็นทุกปีไหมพี่
ก็เป็นเกือบทุกปีนะถ้าถ้าไม่มีการจัดการที่ถาวรนะเพราะฉะนั้นน้ำฝนยังไม่ตกเนี่ยเราควรมาจัดการกับมันก่อนนะ
น่าจะมีการเตรียมการก่อนพอถึงฤดูฝนเสร็จน้ำก็จะไปได้สะดวก
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
บ้านเราก็ไม่ถูกท่วมเพราะมันจะไปเร็ว
ถูกต้องครับ ครับ
นะครับก็นี่นะครับฝากหน่วยงาน
ครับผม ครับผม
เทศบาลเมืองบางแก้วนะครับนี่พื้นที่เทศบาลเมืองบางแก้วเลยนะครับ
ครับผม
ฝากด้วยครับ
ครับครับ